น้องๆนักเรียนโรงเรียนวัดวังดาลวิทยาคมเข้ารับการอบรมศีลธรรม ณ โรงเรียนวังดาลวิทยาคม จังหวัดปราจีนบุรี โดยได้รับความเมตตาจากพระอาจารย์และทีมงานจากศูนย์การศึกษาเขาแก้วเสด็จให้การอบรมในครั้งนี้ โดยพระอาจารย์ได้นำนักเรียนทุกคนสวดมนต์บทธัมมจักกัปปวัตตนสูตร พร้อมทั้งได้เทศสอนเรื่อง ห้า ห้องชีวิตเนรมิตนิสัย ก่อนที่จะได้ให้น้องๆนะคะได้เรียนรู้วัฒนธรรมชาวพุทธ การลุกนั่งกราบไหว้ การฝึกทำความสะอาด และการจัดระเบียบสิ่งของ เพื่อให้ทุกคนได้ยึดเป็นหลักในการใช้ชีวิตต่อไป พร้อมกันนี้ยังได้เข้าฐานกิจกรรม ห้า ห้องชีวิตเนรมิตนิสัย ประกอบด้วย ห้องนอน ห้องน้ำ ห้องอาหาร ห้องแต่งตัว และห้องเรียน ซึ่งกิจกรรมที่จัดขึ้นในครั้งนี้เป็นความรู้ที่จะให้ทุกคนสามารถนำไปปรับใช้ในชีวิตประจำวันได้ โดยเฉพาะที่บ้านและที่โรงเรียน และยังเป็นการส่งเสริมให้ทุกคนนะคะ รักบุญกลัวการทำบาป รักความสะอาด มีระเบียบวินัย ตรงต่อเวลา และมีความรับผิดชอบ อันจะส่งผลต่อการเรียนที่ดียิ่งขึ้นไป นอกจากนี้ยังเพื่อเป็นการปลูกฝังศีลธรรม ผ่านการฟังธรรมะ และการเข้าฐานกิจกรรม ถือเป็นการเชื่อมต่อบ้านวัดโรงเรียนตามหลักพระพุทธศาสนา และเพื่อให้เยาวชนทุกคนได้เป็นต้นแบบที่ดีให้กับเพื่อนๆนักเรียนในโรงเรียน และเป็นคนดีของสังคมต่อไปค่ะ